สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องผีนะครับประสบการณ์หลอนๆนะฮะจากเพจ Ghost คือโง่โมโหคือบ้านะครับ ชื่อเรื่องว่าใครอยู่ข้างนอกโดยคุณพีเด็กวัดนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับอยากให้ตั้งใจฟังกันนะ คุณพีเล่าว่า พ่อแม่ผมเสียไปตั้งแต่อายุเจ็ดขวบผมเลยมาอาศัยเป็นเด็กวัดตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หลายคนเคยถามผมว่าเป็นเด็กวัดเคยเจอผีหรือเปล่าผมก็ได้แต่ตอบว่าไม่มาโดยตลอดจนกระทั่งวันนี้ วันนี้ที่วัดมีงานศพของผู้ใหญ่บ้าน จัดงานใหญ่โตมีผู้คนมาร่วมงานมากหน้าหลายตา ผมเห็นงานศพมาก็หลายครั้งแต่ไม่รู้ทำไมครั้งนี้ผมรู้สึกกลัวรู้สึกว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น คืนนั้นผมจึงขอนอนกับหลวงตาเพื่อความสบายใจ อยู่ดีๆก็มีเสียงดังขึ้นมา ตึกตึกตึก เสียงเคาะจากข้างนอกกุฏิ ในเวลาตีสี่ผมกับหลวงตาสะดุ้งตื่นและมองหน้ากัน ตึกตึกตึก เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ หลวงตากระซิบบอกผมว่า นิ่งๆไว้ ตึกตึกโต๊ะตึกตึกยังไม่ทันสิ้นเสียงเคาะหลวงตาตะโกนไปว่าคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารักผมมองหลวงตาแล้วพูดออกไปว่าฮะ